สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารอร่อยอร่อยรับประทานเช่นเคยจ้า เมนูที่จะนำเสนอนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ อร่อยอร่อยจ้า หาได้ทั่วไปนะจ๊ะ เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนูผัดถั่วงอกนะคะ หมูสับเต้าหู้อร่อยอร่อยจ้า เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ มีถั่วงอกนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้าอ่าหมูบดนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ขีดนะคะ ค่ะนะคะ อันนี้กระเทียมหนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะ แล้วแต่ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ลดปริมาณเอานะคะอ่าพริกจินดาแดงดิฉันก็หนึ่งกำมือเช่นกันค่ะนะคะ ค่ะ ต้นหอมนะคะอ่าหกต้นนะคะอ่าแล้วก็ต้นขึ้นช่ายหนึ่งต้นค่ะนะคะอ่าอันนี้เต้าหู้ไข่นะคะอ่าใช้เป็นอ่า สองก้อนนะคะเต้าหู้ไข่ของเรานะคะสองถุงหรือสองก้อนนะจ๊ะค่ะนะคะ แล้วก็หอมใหญ่หนึ่งหัวนะคะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาวนะคะครึ่งช้อนชานะคะอ่าเต้าเจี้ยวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสหอยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบนะคะของเราก็จะมีประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาหั่นต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็มาโขลกพริกของเราก่อนจ้า โอเคจ้าพริกกับกระเทียมของเรานะคะโขลกพอหยาบๆก็พอจ้า ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบของเราได้จัดเตรียมครบหมดแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปลงมือผัดทานด้วยกันอร่อยๆจ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะใส่น้ำมันพืชของเราลงในกระทะก่อนจ้า ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้จ้า ผัดจ้า จากนั้นนะคะใส่หมูสับของเราลงไปเลยจ้า ผัดรวมกันจ้า ถ้าหมูของเราแห้งเกินไปนะคะใส่น้ำลงไปหน่อยจ้า เร่งแก๊สจ้า ค่ะนะคะหมูของเรานะคะให้ผัดให้สุกพอประมาณนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปเลยจ้า ใส่ถั่วงอกลงไปเลยจ้า ตามด้วยหอมใหญ่จ้า จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงส่วนผสมไปเลยจ้านะคะซีอิ๊วขาวนะคะใส่ลงไปค่ะ ผงปรุงรสจ้า เต้าเจี้ยวจ้า น้ำตาลทรายขาว ซอสหอยนางรม ผัดรวมกันอีกครั้งหนึ่งจ้า ส่วนเต้าหู้นะคะเราจะใส่ทีหลังจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะหลังจากนะคะถั่วงอกของเรานะคะเริ่มสลบดีแล้วนะจ๊ะเราก็จะใส่เต้าหู้ไข่ลงไปเลยจ้า เต้าหู้ไข่ใส่ทีหลังนะคะมันจะได้ไม่เละจ้ะนะคะมันจะได้สวยงามน่ารับประทานจ้า เรียบร้อยจ้าโรยนะคะต้นหอมลงไปจ้า ตามด้วยนะคะใบขึ้นช่ายค่ะเรียบร้อยจ้า ปิดแก๊สจ้า มาจ้าเดี๋ยวมาตักเสิร์ฟทานด้วยกันอร่อยๆจ้า ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดถั่วงอกนะคะ เต้าหู้หมูสับอร่อยๆจ้า วันนี้ต้องขอตัวไปรับประทานก่อนนะจ๊ะ แต่ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ ลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ